ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาไทยเช่นเคยนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะนักเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านไปตามครูพร้อมที่หน้าจอนะคะ เรื่องอะไรคะนักเรียนค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนักเรียนว่า จะเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนค่ะ มาดูสาระสำคัญกันก่อนนะคะนักเรียน ค่ะ ภาษาที่ใช้ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะ คนไทยทุกคนควรทำความเข้าใจอย่างเหมาะสมนะคะนักเรียนค่ะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันนะคะนักเรียนค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ ก็คือภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ภาษาถิ่นนะคะจะแยกออกเป็นตามภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน ถิ่นใต้นะคะ ตรงนี้นักเรียนจะรู้ความหมายนะคะ ถิ่นเหนือก็คือภาคเหนือ ถิ่นอีสานคือภาคอีสาน ถิ่นใต้ก็คือภาคใต้นั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักความหมายกันนะคะนักเรียนค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานความหมายคืออะไรนะคะนักเรียนก็คือภาษาไทยที่ใช้กันโดยทั่วไปเป็นมาตรฐานในการใช้ภาษาของชาติ เพื่อการติดต่อสื่อสารกันทั่วประเทศนะคะ ภาษาถิ่นนะคะนักเรียนค่ะ ภาษาถิ่นนะคะ ก็เป็นภาษาที่ใช้พูดกันในท้องถิ่นของแต่ละภาคนะคะ เราจะใช้คำหรือสำเนียงที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งจะแบ่งภาษาถิ่นตามลักษณะภูมิภาคได้3ภาษาก็คือภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และภาษาถิ่นใต้นะคะ นี่นะคะ นักเรียนจะเห็นหัวข้อตามช่องสี่เหลี่ยมด้านบน ซึ่งมีด้วยกัน4ช่องเรียงตามลำดับนะคะ ช่องแรก ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ช่องที่2ภาษาถิ่นเหนือนะคะ ช่องที่3ภาษาถิ่นอีสาน และ ช่องสุดท้ายภาษาใต้นะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยเนี่ยมาตรฐานโดยมาตรฐานเราจะใช้เป็นภาษากลางก็คือคำว่าปู่ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะเรียกว่าพ่อป้ออุ้ยป้ออุ้ยนะคะ นักเรียนที่อยู่ภาคเหนือหรือมีผู้ปกครองที่อยู่ภาคเหนือก็จะรู้ภาษานี้นะคะ เราเรียกภาษาถิ่นนะคะนักเรียน ต่อไปทางอีสานจะเรียกพ่อปูพ่อปูนะคะพ่อปูพ่อปูนี่นะคะพ่อปูนะคะ ต่อไป ภาษาใต้นะคะเขาจะเรียกปู่ว่าปู่หรือปู่นะคะปู่ปอโอโปไม่เอกปู่ปู่นะคะ นักเรียนจะเห็นคำแตกต่างกันต่อไปย่าภาษาไทยมาตรฐานเนี่ย เหมือนพูดง่ายก็คือภาษาภาคกลางที่เขาเรียกกันว่าย่าภาษาที่เหนือจะเรียกแม่อุ้ยแม่อุ้ยเหมือนถึงคนแก่นะคะคนแก่คนเฒ่าที่อายุมากๆอายุ80 90นี่เขาเรียกแม่อุ้ยแล้วนะคะภาษาอีสานก็เรียกแม่ยานะคะภาษาใต้จะเรียกว่าย่านะคะเนี่ยภาษาใต้กับภาษาภาคกลางจะเรียกคล้ายๆกันนะคะภาษาไทยมาตรฐาน ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานคำว่าตานะคะ ตาภาษาถิ่นเหนือเขาจะเรียกป้ออุ้ยเหมือนกัน นะเหมือนคนที่แก่ถ้าเป็นพ่อเป็นพ่อของแม่ก็เรียกป้ออุ้ย เป็นพ่อของพ่อก็คือปู่ก็เรียกป้ออุ้ยนะคะ ป้ออุ้ย ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานจะเรียกว่าพ่อใหญ่นะคะ พ่อของพ่อเนี่ย พ่อของพ่อเนี่ยจะเรียกพ่อปูนะคะภาษาอีสานแต่ถ้าเป็นพ่อของแม่เขาจะเรียกว่าพ่อใหญ่นะคะ คุณตานั่นเองนะคะภาษาใต้เรียกว่าพ่อเฒ่านะคะพ่อเฒ่า ต่อไปคำว่ายายนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยยายถ้าภาษาเหนือก็จะเรียกแม่อุ้ยนะคะ ภาคเหนือนี่สังเกตถ้าเป็นคนแก่ๆนะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาจะเรียกแม่อุ้ยพ่ออุ้ยหมดนะคะภาษาถิ่นอีสานก็เรียกแม่ใหญ่ภาษาอีสานกับเหนือเนี่ยเขาจะเรียกคล้ายๆกันนะคะจะต่างที่ถ้าผู้ชายก็เรียกพ่อใหญ่ผู้หญิงก็เรียกแม่ใหญ่นี่สำหรับคนแก่นะคะนักเรียน ภาษาใต้ก็จะเรียกแม่เฒ่านะคะอันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าพ่อนะคะภาษาไทยมาตรฐานภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าป้อป้อป้อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้ออยู่ไหนก็คือพ่อไปไหนพ่ออยู่ไหนนั่นเองภาษาอีสานก็จะเรียกว่าพ่อหรืออีพออีพออีพอนะคะไม่มีแม่เอกนะคะเรียน ภาษาใต้เรียกว่าพอพอนะคะพอ ผอพอนะพอไม่เหมือนกันที่ผอนะคะเรียกผอพึ่งนะคะอ่านว่าผอนะคะแต่ภาษาอีสานที่ว่าอีพอภาษาใต้เรียกว่าผอนะคะเรียนผอต่อไปภาษาไทยมาตรฐานแม่นะคะภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่าแม่ภาษาอีสานจะเรียกว่าแม่หรืออีแม่อีแม่นะคะภาษาอีสานนักเรียนคงได้ยินบ่อยๆนะคะถ้าญาติพี่น้องตัวเองเป็นคนอีสานนะคะอีแม่อีแม่ ภาษาใต้จะเรียกว่าแม่นะคะแม่ภาษาใต้กับภาษา มาตรฐานภาษาไทยมาตรฐานจะเรียกเหมือนกัน ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานช้างนะคะภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่า จ้างจ้าง จ้างเดินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าช่างนะคะช่างภาษาใต้เรียกช้างนะคะต่อไปภาษาไทยมาตรฐานคำว่าพูดภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าอู้นะคะภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าเว้าภาษาใต้เรียกว่าแหลงนะคะนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนค่ะทีนี้ผลไม้บ้างนะคะเมื่อกี้เป็น เรียกสรรพนามบุคคลนะคะตอนนี้เรามาดูผลไม้ภาคกลางนะคะนักเรียนก็จะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะคะเรามาดูว่าภาคกลางเนี่ย เขาจะเรียกสับปะรด ภาคเหนือจะเรียกมะขนัดมะขนัด ภาคอีสานบักนัดบักนัดนะคะภาคใต้ยานัดยานัดนะคะนักเรียนสำเนียงก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้นนะคะภาคกลางฝรั่ง ภาคเหนือจะเรียกบะแกวบะแกวนะคะ ภาคอีสานเรียกว่าปักสีดานะคะนักเรียนภาคใต้เรียกว่าชมพู่นะคะต่อไปมะละกอนะคะภาคกลางเนี่ยผลไม้เขาเรียกว่ามะละกอภาคเหนือจะเรียกว่ามะกล้วยเทศนะคะภาคอีสานจะเรียกบักหุ่งบักหุ่งนะคะภาคใต้จะเรียกลอกอลอกอนะคะต่อไปภาคใต้ภาคกลางฟักทองนะคะภาคเหนือเรียกว่าบะน้ำแก้วนะคะภาคอีสานเรียกว่าบักอึนะคะภาคใต้เรียกว่าน้ำเต้านะคะต่อไปภาคกลางขนุนนะคะภาคกลางจะเรียกขนุน ภาคเหนือจะเรียกมะหนุนมะหนุนนะคะภาคอีสานเรียกว่าบักหมี่นะคะภาคใต้เรียกว่าหนุนหนุนนะคะนุ่นนุ่นนุ่นอย่างนี้นะคะนักเรียนภาษาใต้ต่อไปภาคกลางนะคะคำว่าน้อยหน่านะคะภาคกลางที่เรียกน้อยหน่า ภาคเหนือเรียกว่าบะแนบะแนภาคอีสานเรียกว่าบักเขียบบักเขียบนะคะภาคใต้น้อยหน่าเหมือนกันนะคะเรียกเหมือนกันกับภาคกลางต่อไปพุทรานะคะภาคกลางจะเรียกว่าพุทรา ภาคเหนือเรียกว่ามาดันมาดันนะคะภาคอีสานเรียกว่าบักทันนะคะ ภาคใต้ก็เรียกว่าพุทรานะคะต่อไปละมุดนะคะนี่ภาคกลางเรียกว่าละมุดภาคเหนือจะเรียกละมุดละมุดนะคะละมุดมุดวออุดอมมุดนะคะนักเรียนภาคอีสานว่าบักมุดบักมุดนะคะภาคใต้เรียกว่ามุดนะคะนี่หอนำนะคะเรียนสำเนียงนักเรียนฟังให้ดีนะคะมุด มุดหลังนะคะแล้วก็สวานะคะต่อไปภาคกลางนะคะฟักเขาจะเรียกฟักภาคเหนือเรียกว่าแฟงนะคะนักเรียนแฟงภาคอีสานก็เรียกว่าแฟงเหมือนกันนะคะอย่างบางทีเขาเรียกควบกันแบบฟักแฟงนี่นะคะนักเรียนภาคใต้เรียกว่าขี้พลานะคะนักเรียนต่อไปภาคกลางนะคะข้าวโพดนะคะภาคกลางจะเรียกว่าข้าวโพดนะคะภาคเหนือจะเป็น ข้าวโพด ข้าวนะคะเรียนไม่ใช่ข้าวนะคะข้าวนะคะข้าวโพดอ่ะต่อไปภาคอีสานก็เรียกเข่านี่ใหม่ละ ข้าวกับเข่าไม่เหมือนกันนะคะภาคอีสานเรียกว่าเข่าโพด เข่าโพดนะคะต่อไปภาคใต้เรียกว่าคงนะคะนักเรียนพอโอดอโพดนะคะเข่าโพดนะคะนักเรียน ตัวนี้ต้องสะกดให้ถูกนะคะภาคอีสานเข่าโพดนะคะพอโอดอโพดนะคะ ต่อไปนักเรียนดูต่อไปนะคะนักเรียนค่ะ คำภาษาถิ่นนะคะอันนี้เราก็จะมาเรียน เรื่องความหมายนะคะเรียนรู้ความหมายนะคะ ความหมายตรงนี้นะคะ แดดร้อนกางร่มนะคะ ร่มเนี่ยนักเรียนจะเห็นคำว่าร่มเนี่ย ภาษาไทยมาตรฐานเขาจะอ่านประโยคนี้ว่าแดดร้อนกางร่มถ้าเป็นคนเหนือเขาจะว่า คนเหนือเขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียนเขาจะเรียกว่ากางจ้อง นะร่มภาคเหนือจะเรียกว่าจ้องนะคะต่อไปอีสานก็จะอีสานก็กางจ้องหรือห่มนะคะเนี่ยกางห่มหรือกางจ้องถ้าคนใต้ก็เรียกว่าคนใต้กางหล่อมนะคะหอรอมหล่อมนะคะร่มนะคะจะเรียกว่าหล่อมนะคะภาคใต้นะคะ อีสานก็จ้องหรือหกหรือ หออกมอห่มนะคะ ต่อไป20นะนักเรียนจะเห็นเลข2กับเลข0นะคะนี่ก็คือ20ถิ่นกลางและใต้จะเรียกว่า20ภาษาใต้กับภาษากลางจะเรียกเหมือนกันนะคะถิ่นกลางถิ่นใต้แต่ชาวเหนือภาคเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยจะเรียกเหมือนกันว่าซาวนะคะเหมือนว่ามีเงินซาวบาทนี่นะคะนักเรียนค่ะ นะคะ20จะภาคเหนือหรืออีสานเรียกว่าซาว ต่อไปทางใต้นะคะมีตอมาก มีตอก็คือสตอนะคะ มีลังสาดนะคะ ลังสาดในถิ่นกลางมีลองกองนะคะมี หงอเงาะในถิ่นกลางนะคะนักเรียนค่ะนี่คำจะแตกต่างกันนะนักเรียนดูให้ดีนะคะค่ะต่อไปนะคะนักเรียน คนเหนือนะและคนอีสานเรียกวัวเป็นงัวนะคะนักเรียนเนี่ยงัวอยู่กลางทุ่งนานี่นะคะคนเหนือหรือคนอีสานจะเรียกเหมือนกันเรียกวัวเป็นงัว นะคะแทนตัวเองอย่างแทนตัวเองเนี่ยนักเรียนแทนตัวเองว่าค่อยค่อยเนี่ยเหมือนกันเนี่ยคนเหนือก็จะใช้คำว่าข้าเจ้า ข้าเจ้าบ่ฮู้เจ้าอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยคนอีสานก็ค่อยค่อยค่อยบ่ฮู้เนี่ยนะคนอีสานใช้คำว่าข้าน้อยแทนค่อยก็ได้เด้อเนี่ยนักเรียน นักเรียนก็จะเข้าใจนะคะนักเรียนมีญาติพี่น้องเป็นคนภาคเหนือภาคอีสานนะคะภาษาถิ่นนี้จะใช้ง่ายๆนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ชวนคิดชวนทำกันนะคะนักเรียนจะเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะนักเรียน ค่ะเรามาดูกันนะคะข้อที่1นะคะ เราจะทำลงในนี้เลยนะคะนักเรียนเพื่อนักเรียนจะไม่ต้องลำบากในการเขียนก็เขียนมาเยอะละข้อที่1นะคะข้อใดไม่ใช่ภาษาถิ่นอีสานเมื่อกี้ครูอธิบายไปหมดแล้วดูหน้าจอไปหมดแล้ว ข้อกอแซบนะคะนักเรียน แซบนะคะแซบไม่มีสระไม่มีไม้เอกไม้เอกก็แซบนะคะนักเรียนนี่แซบนะคะข้อขอบักสีดานะคะนักเรียนข้อคออู้นะคะเขาว่าคำไหนที่ไม่ใช่ภาษาถิ่นอีสานนะคะเนี่ยง่ายนะคะนักเรียน มันจะต้องมีภาษาเหนืออยู่ปนอยู่แน่ๆให้นักเรียนคิดเอานะคะมีสองคำที่ถูกนะคะของอีสานแต่ที่ไม่ใช่เรียกมา ค่ะ อันนี้อันไหนถูกคะนักเรียน ก็คอควายนั่นเอง อู้นะคะ อู้เป็นภาษาเหนือนะคะนักเรียน สองคำนั้นเป็นอีสาน นะคะต่อไปนะคะ ข้อ2นะคะ ข้อใดไม่ใช่ภาษาถิ่นใต้นะคะ ข้อกอทำไร่ทำไร่นะคะนักเรียนหอรอไอไหลนะทำไร่ทำไร่นะคะ ข้อขอหรอยหอรออยหลอย ข้อคอเฮานะ เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ภาษาถิ่นใต้นะคะ นักเรียนคิดดูสิคะ ภาษาถิ่นใต้บางคนถ้าเป็นสำเนียงพูดทำไร่ทำไร่อันนี้ครูบอกใบ้ตัวเดียวพอละข้อขอหลอย ข้อคอเฮา อันไหนไม่ใช่ของถิ่นใต้ นักเรียน1 2 3ใครได้บ้าง ข้อคอควายนั่นเองคอควายก็คือไม่ใช่ภาษาใต้นะคะนักเรียนเป็นเฮา เฮาก็คือบางครั้งภาคเหนือเขาจะเรียกแทนตัวเองว่าเฮา เฮาไปด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้นักเรียนคือไม่ใช่นะคะ สองข้อนั้นเป็นภาษาใต้คำที่ถูกก็คือคอควายไม่ใช่ ต่อไปข้อที่3ข้อใดไม่ใช่ภาษาถิ่นเหนือ นี่ก็ง่ายนะคะ ข้อกอเฮ็ดนะคะ ข้อขอปิกบ้าน ข้อคอลำ อันนี้ เขาบอกว่าที่ไม่ใช่ถิ่นเหนือนะคะนักเรียนมันจะต้องมีภาคอีสานอยู่หนึ่งคำ นะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ภาษาเหนือ ข้อไหนคะนักเรียนกขค ไม่ใช่ภาษาเหนือก็คือว่าเฮ็ดนั่นเอง ก็เฮ็ดภาษาอีสานก็หมายถึงทำนะคะนักเรียนนะถ้าครูจำไม่ผิดนะคะทำนะอย่างปิ๊กบ้านนี่ก็ภาษาเหนือเขาจะว่าไปบ้านนะคะอย่างลำภาษาเหนือ เขาจะแปลว่าอร่อยนะคะนักเรียนค่ะความหมายของคำลำก็คืออร่อยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือข้อกอไก่นะคะที่ไม่ใช่ภาษาเหนือ ต่อไปบักหุ่งนะคะบักหุ่งนะคะบอะกอบักบักหุ่ง เป็นภาษาถิ่นใดนะคะข้อกอถิ่นกลางข้อขอถิ่นเหนือข้อคอถิ่นอีสานอันนี้ง่ายมากเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้เองข้อไหนคะนักเรียน1 2 3ค่ะ ข้อคอนั่นเองนะคะคือ บักหุ่งนะคะบักหุ่งนะคะเรียกได้ว่าบักหุ่งนะคะถ้าเป็นภาษาอ่านนะคะบางคนก็ภาษาพูดก็เรียกให้บักหุ่งบักหุ่ง ต่อไปข้อที่5นะคะยานัด เป็นภาษาถิ่นใดนะคะข้อกอถิ่นกลางข้อขอถิ่นเหนือข้อคอถิ่นใต้นะคะนักเรียนยานัดนะคะใครได้บ้างคะ1 2 3นะคะนักเรียนค่ะยานัดก็คือถิ่นใต้นั่นเองนะคะนักเรียนค่ะ ต่อไปข้อที่6นะคะนักเรียนปิ๊กอันนี้ยิ่งง่ายนะคะ ปิ๊กเป็นภาษาถิ่นใดข้อกอถิ่นกลางข้อขอถิ่นเหนือข้อคอถิ่นอีสานเมื่อกี้ข้อที่5หรือข้อที่ใดครูพูดให้ฟังไปแล้วนะคะคำว่าปิ๊กเนี่ย ถ้าใครฟังให้ดีแล้วข้อนี้จะได้นะคะนักเรียนใครได้บ้างคะปิ๊กเป็นภาษาถิ่นใด1 2 3นักเรียน ก็คือข้อขอไข่นั่นเองก็คือถิ่นนะคะปิ๊ก ปิ๊กก็คือปิ๊กบ้านเฮาปิ๊กบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 7คำว่าบักหุ่งนะคะมีความหมายตรงกับภาษาไทยมาตรฐาน ในข้อใดอันนี้พิมพ์เป็นใยขอโทษที ต้องบอกว่าในนะคะนักเรียนในข้อใดนะคะข้อกอน้อยหน่าข้อขอมะละกอข้อคอฝรั่งนะคะ คำว่าบักหุ่งนะคะนักเรียนมีความหมายตรงกับภาษาไทยมาตรฐานในข้อใดค่ะ นะคะเป็นใช้ภาษาไทยบักหุ่งบักหุ่งบักหุ่ง ข้อกอน้อยหน่าข้อขอมะละกอข้อคอฝรั่งนะคะ บักหุ่งอันไหนคะนักเรียนบักหุ่ง เฉลยค่ะนักเรียนก็คือมะละกอนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะ บักหุ่งคือมะละกอนะคะต่อไปข้อที่ 8 ประโยคใดเป็นภาษาถิ่นเหนือ นี่ง่ายนะคะข้อกอ ฉานอันนี้นักเรียนต้องดูภาษานะคะฉานนะคะ ฉานอยู่เชียงใหม่นะคะเขาเอาถิ่นเหนือจริงๆเลยนะคะนักเรียนข้อขอเฮาอยู่เจียงใหม่เจ้า ข้อคอค่อยอยู่เชียงใหม่เด้อเอาอันไหนคะอันไหนคะนักเรียน ประโยคที่ถูกนะคะถ้าจะพูดภาษาเหนือเป็นประโยคอะไรคะนักเรียนใครได้บ้าง1 2 3ข้อที่ถูกคือ ข้อขอไข่เฮาอยู่เจียงใหม่เจ้าเฮาก็คือที่ครูพูดเป็นตัวแทนสรรพนามของตัวเราเองนะคะเจ้านี่ก็คือเนี่ยอยู่เชียงใหม่ค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 คนใต้เรียก จระเข้ว่าอะไรนะคะนี่ก็จะน่าจะง่ายนะคะก็ คอเอเคเอเคโทเคนักเรียนขอเขี้ยมนะคะอันนี้ง่ายเลยนะคะข้อคอโขงนะคะนักเรียนอันนี้ง่ายนะคะคนใต้เรียกว่าไงคะจระเข้ ข้อที่ถูกคือข้ออะไรคะนักเรียนข้อ กอไก่นะคะนี่เป็นภาษาใต้นะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 10นะคะนักเรียนนี่สุดท้ายละ คนถิ่นใดเรียกช้างว่าช่างนะคะนักเรียนช่างนะคะช่างนะคะฟังให้ดีนะ ข้อกอถิ่นเหนือขอถิ่นอีสานคอถิ่นใต้นะคะช่างนะคะนักเรียน ภาคไหนเอ่ย ข้อที่ถูกคือข้ออะไรคะนักเรียนช่างช่างช่างช้างมาแล้วช่างมาแล้วข้อขอไข่นะคะนักเรียน นะคะนักเรียนอันนี้ก็ง่ายๆนะคะอันนี้นักเรียนลองตรวจสอบตัวเองนะคะไม่ได้ทำหน่วยสมุดถ้าใครคิดว่าตัวเองได้10คะแนนนั่นคือดีมากนะคะเก่งละใครได้8-9คะแนนก็คือดีใครได้7คะแนนก็ยังพอใช้อยู่นะคะนักเรียน ใคร6คะแนนนี่คือต้องปรับปรุงละเพราะผิดไปตั้ง4ข้อใครได้แค่5คะแนนนะคะคือไม่ผ่านนะคะได้ครึ่งเดียวยังไม่ผ่าน นะคะต้องไปศึกษามาให้ดีนะคะนักเรียน นี่ก็เป็นการฝึกคิดฝึกทำนะคะนักเรียนค่ะอันนี้ตอนนี้มาทำในสมุดจากเมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะคะทำในสมุดว่านักเรียนก็ดูคำสั่งว่าให้นักเรียนเลือกคำภาษาถิ่นที่ชอบนะคะนำมาคัดลายมือในสมุดภาษาไทยนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดคนละ20คำนะคะอันนี้ภาษาถิ่นที่ชอบนะคะนักเรียนจะชอบถิ่นไหนก็ได้นะคะถิ่นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ได้หมดเลยนะคะ ภาคกลางเป็นภาษาไทยมาตรฐานเอาภาคอะไร3นะคะ3ภาคนะคะนักเรียนเอาที่ชอบนะคะมา คนละ20คำตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะนักเรียนดูจากตัวอย่างหรือคิดเองก็ได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเพราะช่วงนี้โควิดก็ยังคง มีอยู่ทั่วไปนะคะคนติดเชื้อกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพทุกคนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน